กินรอยอยู่พวกนี้
เปลี่ยนทรง
ต้องมวนหรอกไปขอนแก่นเนาะปล่อยเมียไปปล่อยเมียเบิ่งหมอลำเจ้าของไปไปนอนรีสอร์ทกับเอกอะ
กีฬาพร้อม
มึงบอกอย่างเงี้ยแตก มึงจะได้กูวะ
ศูนย์ต่อศูนย์
มีปัญญาเห็นกูวะเฮ็ดไปไหนให้บอกแตกอีกคุยเอ้ย
เปลี่ยนทรง
เฮ้ยเป็นยังล่ะ
ไปครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเรายังอยู่กันที่สนามพัฒนาการนะครับฝั่งหันหลังมาเป็นขจีนะครับ แล้วเจ้าเอ็กแล้วก็เจ้าลักนะครับ
กีฬาพร้อม
ฝั่งนู้นเป็นพม่าเดินสายนะครับ
ศูนย์ต่อศูนย์
ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปขจีโม่งเข้าไปเรียบร้อยไหมโอ้โหยังอยู่ เอาซันแบ็กมาเอาเปิดหนึ่งเอกยกเข้าไปเอายกเข้าป่าเข้าดง อุ้ย
ได้แต้ม
ราคาราคาราคาไม่ไหนครับ
กีฬาพร้อม หนึ่งต่อศูนย์ ได้แต้ม กีฬาพร้อม สองต่อศูนย์
สองศูนย์นะครับเดินสายนำนะครับเอาเปิด เอายกขึ้นไปเอาถอยห่างถอยห่างเอามงไปก่อนหนึ่งสอง เอาหนึ่ง สองขาจีมงเข้าไปเรียบร้อย
โค้ชอยู่ไหนโค้ชโค้ช โค้ช
มีครูเสียบีละมีมีเสียบีก็ได้เสีย
กีฬาพร้อม ศูนย์ต่อสอง
ศูนย์ต่อสองนะครับ
พอดีได้แต้ม
เอาละครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองนะครับไม่รู้ว่าลูกเสิร์ฟหรือว่าลูกโยนนะครับเจ้าขจีนะครับ
หนึ่งต่อสอง
เอาหนึ่ง
ได้แต้ม
เอาละครับแต้มเท่ากันที่สองสอง
กีฬาพร้อม สองต่อสอง
เฮ้ยงูเขียวหางแหม
เป็นส่ง กีฬาพร้อม
เอาละครับทักทายเจ้าปอนนะครับ
ต่อสอง
ปอนตะก้อหู
ได้แต้ม กีฬาพร้อม
ฟังฟัง
สามต่อสอง
สามสอง เอาเปิดหัว เอายกโอ้ยไปแล้วครับ
ได้แต้ม
โอ้แต่ก็อะไรเนี่ย
สี่สองนะครับ
ดีไปหมดไอ้เว้ย
กีฬาพร้อม
เออมันดีกว่า
สี่ต่อสอง
ที่แพ้มา
และนั่งครับ ยืนก็ระวังหน่อยนะพี่นะโอ้โห
อันนี้มารับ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 
กีฬาพร้อมสองต่อสี่
สองสี่นะครับ
ได้แต้ม
เอามารับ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 สองพันบาท
เมีย เปลี่ยนทั้งไหนไปละ
กีฬาพร้อม สามต่อสี่
อยู่ที่ว่าเขาจะเบ้าเอาเบ้าแบบคูบพูดนะ เสิร์ฟเส้นนี้กูไม่ได้กินของมันหรอก
ได้แต้ม กีฬาพร้อม สี่ต่อสี่
สี่ต่อสี่นะครับ
เสียครับได้แต้ม
ฮะ ไอ้แบงค์ผมไปหาเลย
กรุณากรุณาคุยภาษาไทยด้วยนะครับเล่นเผื่อขานอกเขาได้เล่นด้วยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเวลาเวลาเวลาเว้ย
มึงคุยกันเองไอ้เหี้ยเขาก็ไม่กล้าเล่นชิบหาย
ขอขอขอ ขอขอภาษาไทยได้ไหม
เล็กพยายามคุยกันภาษาไทยขานอกเขาไปรอเล่นอยู่เขาดูเล่นอยู่เมื่อกี้เล่นเล่นขานอกกันใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย อ๋อมันเล่นกันสองพันฝั่งนี้สู้ไปสองพันสู้สองพันเมื่อกี้ เออ ห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่นะครับ
เปลี่ยนส่งระวังระวังสองพันกับยี่สิบนะพี่เอ้ยคาบเกี่ยว
พม่ากับพม่าตีกันคนไทยเล่นขานอก
กีฬาพร้อม สี่
ฝั่งนี้เป็นในพม่ารักแล้วก็เจ้าเอ็กแล้วก็ขจี
ต่อห้า
ฝั่งนู้นเดินสายพม่านะครับ
ไอ้วุฒิยังไงนี่วุฒิไอ้วุฒิ
กีฬาพร้อม
ดี
ห้า
เรื่องดีแต่ว่ากูจะเอาเบาไงครับ
ต่อสี่
ดีมากเลยแหละ
ได้แต้ม
มันเล่นกันอยู่เป็นเจ้ากันเจ็บ
เปลี่ยนข้างไหมฮัลโหล
แต่พอสี่เขาอีกล้าเลย
เปลี่ยนไหม
ฝั่งสามคนนำที่หกสี่แล้วนะครับ
เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้จับกับใครเนี่ย เมื่อกี้ให้ใครพันนึงอ่ะ อ่า อ่า กีฬาพร้อม หกต่อสี่
หกต่อสี่
อายุสิบแปดต่อสามสิบห้า ครับ เอาไปเป็นทหารเบิดเลยครับเดี๋ยวนี้ครับแม้กระทั่งผู้หญิงมันก็เลยหนีขามาพี่เบิดเลย
กีฬาพร้อม
ไอ้โบ้ไอ้เหี้ย ไปดิพี่ หนีมาเบิดเลยเบอร์ตะกอยเก่งหมดเลยมา
กีฬาพร้อม สี่ต่อหก
ไปบอสบอสบอส
ได้แต้ม
เอาครับไล่มาเป็นห้าหกแล้วครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อหก
เอายกขึ้นไปขาจีเอายกล้น
ได้แต้ม
เอาครับตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วที่หกหก
กีฬาพร้อม หกต่อหก
โอ้ยสิมาจิ้มตะดาคว้าต่อไปเกี่ยวเป็นเข่ง
ขจีม่วงยอดโอ้โห
ได้ส่ง
อันนี้
เจ้าเจ้าผู้ใดโยกไป ไปเลือกตัวตีมาสิ มืดที่สิบปี
เออหามาเถอะ
บ่เจ้าผู้ใดยกจอยวุนยกว่าหันน่ะ
สี่สิบกว่าต้องคูนี่ที่เหลือมาที่เหลือ
กีฬาพร้อม หกต่อหก
หาสี่สิบกว่าต้องคูนี่
หกหกนะครับ
เก้าสิบมานี่เขากับสี่สิบเจ็ดเออสองคนเก้าสิบผู้ดีพี่บ้านเขา
ได้แต้ม
เอาเลยครับฝั่งสามคนหนีไปเป็น
ขยี้แรกข้ามฟรีกับโบ๊ทเลยใช่ไหม
เจ็ดหก
พี่พี่
กีฬาพร้อม เจ็ด
โบ๊ทกับฟิวไปผมกับแซกไปผมซ่อมให้พี่นะ
ต่อหก
แปรข้ามฟรี
เป็นส่ง
แมน แซก หัวแปรก็ได้ครับ หัวแปรก็ได้เตะกันแล้วหัวแปรผมกับขยี้อ่ะ
กีฬาพร้อม
หัวแปรหัวแปรผมยกขยี้ได้ปะ
หกต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ด
เราหลอดมาผมดิ หลอดหลอดเก้าอี้มาผมดิ ไปไหน จัดเอง เย่ อย่ายิ้ม เสียเงินได้เยี่ยมเลยรู้เรื่องรู้เรื่อง
กีฬาพร้อม
เดี๋ยวเราจะไปนอนสักหน่อยก่อน
เจ็ด ต่อหก
เราก็ไม่ไหวร่างกายนอนนิดหนึ่ง มันจับลูกก็รู้แล้ว มันนี่แหละครับเตะซันแบกมามันโหฝ่า มา ตรงนี้ชุดนี้ครับ ชุดนี้เวทเขาชุดชุดรับแขกประเทศเขาอะครับเกิดละโลดไม่ต้องคิดอย่างไรหรอกครับเดินสายเตะกันเลยพวกนี้
กีฬาพร้อม หก ต่อเจ็ด
มาทีมงานเดียวกันนะมากับพวกมากัน เตะกับตี
ได้แต้ม
ทำอะไรวะ จับไหมถูกหน้า ได้บ่สีหัวสีแปร มันก็ได้ซ้อมกันมันก็ได้ซ้อม
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อเจ็ด
เอายกขึ้นไปเอาขจีบงไปหนึ่ง สอง
ออกเป็นส่ง
เอาละครับ
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อเจ็ด
เจ็ดต่อเจ็ดแต้มเท่า
ไม่ได้แดกกันหรอกเสือ
เป็นส่ง
ผมเนี้ยมันหลอกผมคน มันโยนพี่ไอ้ประกล้าเล่นย้อนหนังไอ้ญาติมันเอาอย่างเดียวผมคิดไอ้เดี๋ยวนี้
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อเจ็ด
กำลังผมบนแม่น มันเปิดเรียงไม่บอกเลยมามาเปิดเรียง
เป็นส่ง กีฬาพร้อม เจ็ดต่อเจ็ด
เอาเปิด เอายก ซันแบ็กมาโอ้โหซันแบ็กติดเน็ตนะครับ
ได้แต้ม กีฬาพร้อมอ่าเป็นส่ง
มันเบากดตีน
ทักทายปิ๊กชัยภูมิด้วยนะครับ
มันอ่านกลับบอก ผมว่าเมื่อนั้นมันใกล้ใกล้เข้าไปเมื่อ สองร้อยพอ ที่มันบ่ได้เห็นอยู่ในนี้ เพราะว่ากูเย็นแล้วเต็มกระเป๋าแล้ว มันติดมันติดพม่ามามันตรงนี้ดูนี่พม่านี้มาไทยมันย้อนย้อนมันไม่อยากเป็นทหาร
กีฬาพร้อม แปด
คือเขาจับเป็นทหารหมดเลยอายุสิบแปดถึงสามสิบห้าปี
ต่อเจ็ด ได้แต้ม
เอาละครับแต้มหนีไปเป็นเก้าเจ็ด
กีฬาพร้อม เก้าต่อเจ็ด
เก้าเจ็ดนะครับ เอาขจีเสิร์ฟไปเอาเปิด
เป็นส่ง
ราคาราคา
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อเก้า เป็นส่ง กีฬาพร้อม เก้าต่อเจ็ด เป็นส่ง
มันนอนกี่
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อเก้า
เจ็ดเก้านะครับ เอามงไปก่อนนะครับหนึ่ง
จิบหายแล้ว
สอง
ได้แต้ม
โอ้ยเสิร์ฟเสิร์ฟเต็มแรงเลยเสิร์ฟเต็มแรงเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไอ้เวิร์ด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 
โอ้ยเสียหลายอยู่ไอ้ออกตัวไอ้ออกตัว
เดี๋ยวมาพันห้า
มึงก็ออกตัวพ้นหรือตัว
เอากวนอะไรขัดจะหาร่อยไหม
จับเอาจับเอาอยู่
ได้วะหาสองร้อยวะ
บ่ได้ไอ้ออกตัวกัน เนี่ยถ้ามันออกเต็มนะ
อ้าวพังแล้วโทรศัพท์
กีฬาพร้อม
ถ้ามันออกเต็มนะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้
แปดต่อเก้า
เตะไอ้เสกไอ้แปะอยู่พม่า
เอายกขึ้นไปเฉียวไปเรียบร้อย
จันเนี่ยเกือบตายวันนั้นน่ะ
ห้วยขวางฝนตกหนักโอ้โห
เอาไปพันเอาพันหนึ่ง
ดูแลสุขภาพด้วยนะแปะยิ้มนะครับห้วยขวางฝนตกนะครับ
เก้าต่อแปด
อยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่ามันเสียวเปล่าเท่านั้น แต่เริ่มจับ
เปลี่ยนทรง
ครับผม
กีฬาพร้อม
สองสามพันนะพี่สองสามพันมันตัด
แปดต่อเก้า
ได้เห็นว่าคู่บักไอ้พม่าที่เตะบักบูดอ๋อ
พร้อมเปลี่ยนทรง
จับ จับจับจับเลย ก็แล้วแต่มันอาจจะมาประเทศไทยไอ้พวกเนี้ยมันเตะกลางวัน เออนี่เริ่มกว่าจะปรับตัวบ้านเราได้อีกหน่อยนึงแหละเข้าใจความหมายไหมจะลด
กีฬาพร้อม เก้าต่อแปด
มาชนรับแขกมา เตะโคตรจับเลยซันแบ็ก
เปลี่ยนทรง
โอ้โห
สิบสองครับ
จับมาเลยหลายเท่าเลยเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลสิบสองนะสิบสอง
บ้านกันทอมอำเภอขุนหาญชัดเจนครับป๋าขอบคุณครับ
กีฬาพร้อม
คือตัวเนี้ย
บ้านกันทอมบ้านกันทอม
แปดต่อเก้า
เข้ามาใหม่ๆอาจจะมาปรับตัวคือพวกพวกเนี้ยคือเขาเตะ
เราจะเป็นฟ้าหลังฝนนะครับ เอาแล้วครับ หนึ่ง สอง ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห เอ็ดมินบ้านอยู่นู่นนะขุนหาญนะครับบ้านบ้านศิวรักษ์
ปล่อยเหมือนไอ้
แถวแถวโรงงานขิงดองอ่ะ
อย่างไอ้พูดใช่ไหมพอลงรายการปุ๊บแม่งอัดสองหมื่นสามหมื่นกินสบายอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเตะน้อยๆเนี่ย
วันนั้นแม่งสู้ไม่ได้เลยนะ
ไม่เอามันไม่ทำเลยเห็นไหม
กีฬาพร้อม
ทำเลยวันนั้นไม่
เก้าต่อเก้า
เอายกขึ้นไป
เปลี่ยนทรง
พอใจให้มันนี่หน่อย อะไรเลย มัน ชิวๆเลยเอาง่ายๆจะลด
กีฬาพร้อม เก้าต่อเก้า
เก้าเก้านะครับ
เสกวันนั้นออกคนละเกม
เปลี่ยนทรง
เกมไหน
กีฬาพร้อม เก้าต่อเก้า
เก้าเก้านะครับ
เปลี่ยนทรง
เอาดีเอาเร็วมากอะไรนี่เรื่อยๆ มือรับมือรับ มือรับ
กีฬาพร้อม เก้า ต่อเก้า
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาซันแบ็กมาเรียบร้อย
กีฬาพร้อม เก้าต่อเก้า
สามสองต่อ ออกออกออก
กีฬาพร้อม
เนี่ย
เก้าต่อเก้า
เก้าเก้านะครับ
นี่มันเตะซันแบ็กดีที่หมายเลย
เสิร์ฟปัดไปเฮงเสิร์ฟหัวอยู่นี่เริ่มนี่
กีฬาพร้อม เก้าต่อเก้า
เก้าเก้านะครับ
อะไรวะพวกมึงเนี่ย
อะไรนะ
เอฟเลย
ที่ไหน
เอฟ เอฟตัวหลังดิ
หอดบอ
โอ้ยางบอก กีฬาพร้อม เก้าต่อเก้า
ฮะ
เก้าเก้านะครับ
สืบเลยครับ
เชื่อว่า
เอากระจีปั่นไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา
เป็นส่ง เออใครใครถอดปลั๊กไฟหรือเปล่า
ไฟอย่างมาถามหัว
มันทำไมดังตุ๊บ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 
ไม่รู้ไม่เคยไปเบิ่ง
ต้องเสียบเลยครับใครไปถอดออก
เลย
กีฬาพร้อมเก้าต่อเก้า
เก้าเก้านะครับแต้มเท่า เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอาขจีมงไปหนึ่ง
หายแล้วกู
สอง เอาแล้ว
เป็นส่ง
เดี๋ยวไปหาหน่อย ฮะ
กีฬาพร้อม เก้าต่อเก้า
ฮะ บ่ก็ไม่เกี่ยวให้นะ
เป็นส่ง
ไม่เกี่ยว
กีฬาพร้อม เก้าต่อเก้า
เอายกขึ้นไปอยู่ที่ขจีเฉียวไปเรียบร้อย
กีฬาพร้อม
โอ้
เก้าต่อเก้า
เก้าเก้านะครับแต้มเท่ากันเอาปั่นไปเอาเปิดหนึ่ง ยก ซันแบ็กเข้ามาเรียบร้อย
ระวังเล็บหลุด เป็นใส่หน้านะครับระวังนะครับ
ประมาณสองพัน
กีฬาพร้อม
จะไปหาเจ็ดพัน
เก้าต่อเก้า
เก้าเก้านะครับ
เปลี่ยนทรง ระวังเลือดกระเด็นใส่หรือเล็บเล็บกระเด็นใส่นะครับระวังดีๆนะ กีฬาพร้อม เก้าต่อเก้า
เอาปั่นไปเอาเปิด
ไปนอนเลยกู
เอายกขึ้นมา ยกห่างซันแบ็กได้เอา
เล่นข้ามครับผม อะไรนะ ครับ กีฬาพร้อม เก้าต่อเก้า
เย้เฉยแม่
ส่งส่ง
นะ
วันนี้เน็ตมาไม่ดีนะครับ
ไปใช้โทรศัพท์ไป
เมื่อคืนซ้อมหนักไปหน่อย
อุ้ย
กีฬาพร้อม เก้าต่อเก้า
คือบ่หลับบ่นอนล่ะ ฮะคือบ่หลับบ่นอน
คิดว่าค่อยอะไร
มันตีมัน
เปลี่ยนส่ง
ตีสวัสดีจ้ามันตีสามกว่าเราได้เนี่ย คุณน่ะคนอยู่สนามตะกร้อเนี่ยยังแซวซ่าอยู่คุณน่ะ
บ่เขาคิดว่าค่อยอะไร
อืม
กีฬาพร้อม
ยังยังเหลืออยู่นี่เป็นร้อยอยู่นะ
เก้าต่อเก้า
ฮะ เสียงแหบเสียงแหงว่าเรากินยา
เปลี่ยนส่ง
กินยาเด้อ
ลองเน็ตเว้ย ทำไมเน็ตมันสูงจังวะมันว่า
เบิดกูเบิดเกมนี่แหละ เบิด
นี่
กีฬาพร้อม
เบิดอีหลี
สิบต่อเก้า
สิบต่อเก้าเอาเปิดหัวได้ เอายกขึ้นไป เอายกหล่นไป หนึ่งสอง ปักเขาให้เรียบร้อย
เนี่ย เนี่ยแล้วเราดึงโทรศัพท์ไปเขาไม่ได้ว่าเราเราดึงโทรศัพท์ไปของพี่น้องเราดึงโทรศัพท์ไปของ
กีฬาแต้มเดียวเกม
เอาละครับแต้มเดียวเกมครับสิบเอ็ดเก้าเดินสายจากเมียนมาเซอร์บ้าเปิดหัว เอายกขึ้นไปยกห่างเอาถอยหน่อยถอยหน่อยโอ้
ดีคู่ต่อไปลงเลยครับ
จบเกมแล้วครับ เมียนมาเดินสายชนะไปนะครับ ครับขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวมีเมียนมาเตะต่อนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอ้ยทำไมมันมีแต่